ก็นั่นล่ะ พ่อใหญ่โผนเจ้าก็บอกเขามา
เดี๋ยวนี้ถุงละเศร้าก็บ่มีใครอยากซื้อ มันหลาย
ผลปรากฏการโหวตก็ผ่านทุกคนเนาะนะครับเพราะรัฐบาลเป็นฝ่ายเสียงข้างมากอยู่แล้วเว้นไว้แก่ เว้นแต่ จะ นะครับได้คะแนนน้อยที่สุดนะครับได้คะแนนน้อยที่สุด คือสี่ร้อยต้นต้น สองร้อยต้นต้นนะครับสสทั้งหมดมันสี่ร้อยกว่านะครับในสภาสี่ร้อยกว่าคน ถ้าเต็มจริงๆก็คือห้าร้อยนะครับสสแต่ทีนี้ว่าก็ลาออกไปเป็นรัฐมนตรีบ้างนะครับอะไรบ้างก็ก็เหลืออยู่ ประมาณสี่ร้อยกว่าท่านสี่ร้อยกว่าคนเนาะนะครับ ก็เป็นว่าผลการโหวตนะครับคะแนนไม่ไว้วางใจก็ผ่าน เนาะ ครับ ผ่านในคะแนนที่โหวตแต่พวกเราท่านทั้งหลายก็เห็นว่าไม่ผ่าน มาถึง บริเวณ จิตตกาธาน หรือบริเวณฌาปนสถานที่จะทำพิธีฌาปนกิจศพเรียบร้อยแล้วนะครับ ขณะนี้ญาติญาติกำลังจะ นำหีบศพขึ้นไปวางบนตะกิจบนจิตตกาธาน หรือบนเมรุเนาะ ต่อไปก็นะครับ วางเมรุเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าภาพก็จุดธูปเทียนบอกกล่าวดวงวิญญาณของ แม่เรียมจิตหฤโภชผู้วายชน ไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ หลังจากวางดอกไม้จันทน์รดน้ำศพเสร็จแล้วนะครับ ก็เรียนเชิญ ไปร่วมรับ
ยายเสียยายเสีย